สวัสดี ขอโทษนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าข้างในร้านโต๊ะเต็มหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ฉันจองโต๊ะไว้แล้วค่ะ ฉันชื่อเชอรี่
เชอรี่เน่าเหรอ ไม่มี
มีอะไรหรือเปล่า คุณลูกค้าคะ ถ้าคุณลูกค้าจะมาใช้บริการของร้านเนี่ย คุณลูกค้าจะต้องใส่รองเท้าหนัง หรือว่ารองเท้าส้นสูงเท่านั้นนะคะ อืม แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ใส่มา ก็มีทางเลือกหนึ่งนะคะ โน่น ตรงข้ามร้านเรา มีร้านอาหารบ้านๆอยู่ ดิฉันว่าน่าจะเหมาะกับคนจนๆอย่างคุณลูกค้านะคะ เย็นนี้ไปกินอะไรดี
สเต็กลูจิก
อุ้ยไม่อยากกินอ่ะ
เอาอะไรดีล่ะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะไหม
โอ้ได้ไม่ติด
ตอนนี้ฉันเข้าได้แล้วใช่ไหมคะ เอาสเต็กเนื้อค่ะ
หมด
เอาผัดมักกะโรนีราดซอสค่ะ
หมดเหมือนกัน
งั้นเอาพิซซ่าก็ได้ค่ะ
ไม่มี
พี่ไม่ชอบอะไรฉันหรือเปล่าคะ
ก็ดูแต่ละอย่างที่หล่อนสั่งสิ หล่อนมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัดตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองซะบ้าง
งั้นเอาเหมือนโต๊ะนู้นก็ได้ค่ะ
ที่นี่มาร้านอาหาร หรือสถานสงเคราะห์กันแน่ คุณปล่อยให้อีขอทานมานั่งกินข้าวในร้านได้ไง
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
คุณปล่อยให้อีขอทาน มานั่งทานข้าวในร้านได้ไง ต่อไป ผมจะไม่มาทานข้าวที่นี่อีก
เอ่อ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ต่ำจริง
มานี่สิ รีบย้ายมันออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
ไปไปไป
นี่หล่อน โต๊ะเนี้ยมันมีคนจองแล้ว เธอไปนั่งโต๊ะนู้นไป ไปสิ ไป บอกให้ไปไงเล่า ไป จะเช็คบินได้หรือยัง
เออฉันยังทานไม่หมดเลยนะคะ
หล่อนก็รีบทานให้มันเร็วๆสิ แค่นี้มันก็เสียภาพลักษณ์ของร้านฉันหมดแล้วเนี่ย
คำก็ภาพลักษณ์สองคำก็ภาพลักษณ์แถมคำพูดจายังเหยียดหยามคนอื่นอีก คุณคิดว่าคุณทำงานในร้านอาหาร แล้วจะดูถูกใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ที่นี่เขาห้ามเสียงดังนะคะ เชิญคุณออกไปจากร้านได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้
ไปแน่ แต่ก่อนที่ฉันจะออกไปนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณสยาม ผู้จัดการและพนักงานร้านของคุณ บริการลูกค้าได้แย่มากค่ะ ฉันว่าร้านของคุณปิดไปเถอะค่ะ ในขณะที่พวกคุณเลือกปฏิบัติกับลูกค้า เจ้านายของพวกคุณต้องขอร้องอ้อนวอนเช่าร้านจากฉัน ฉันเห็นการกระทำของพวกคุณในวันนี้แล้ว ฉันรู้สึกแย่มาก ผิดหวังจริงๆ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะบอส เออคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บอสฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ บอสคะ บอส
แป๊บนึงยิ้มร้ายแล้วไอ้สัตว์
เทคที่หนึ่งผ่านไป
เอาใหม่นะ เดินไปมอง
เออ
สองเก้า
มันมองดูถุงมันอ่ะ
ฉันรู้สึกแย่มาก ผิดหวังจริงๆ
เฮ้ยพี่
เด้เด้
มาเติมว่ามึงจะต้องตกใจแล้ว
ล่อนตกใจแล้วก็ลุกลี้ลุกลน
ที่ว่าที่ว่ามันบอกว่าไอ้เจ้านายพวกมึงต้องเช่าร้านต่อจากมันอ่ะมึงต้องตกใจแล้ว
ส่งให้น้องก็พอแล้ว